ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องนะครับ Ford เคนนายหรือว่าทีมงานพี่จารึกนะครับนะครับ มีบรรยากาศนะครับในการส่งมอบรถนะครับให้กับพี่วาชิตนะครับ เป็นรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะผม เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่วาชิตกันว่านะครับ ว่าเห็นรถครั้งแรกเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ
โอ้ เว็บแรกที่เจอรถก็สวยมากเลยครับ ใหญ่กว่าในรูปอีกขอบคุณครับ
แล้วก็ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าในการส่งรถหรือว่าเอกสารอะไรเรื่องเคลียร์เงินพวกนี้โอเคไหมครับพี่
โอเคเลยครับ ผ่านง่ายคือว่าเรื่องเรื่องทำง่ายมากเลยครับ คือทางพี่จา ยื่นเรื่องมาแล้วก็ได้สอบถามกันแล้วก็ ทำเรื่องเลยครับผม
ครับพี่ ก็นะครับงั้นผมเป็นตัวแทนของพี่จารึกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ออกรถยนต์ ford นะครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรพี่จารึกก็ได้นะครับ หรือว่าติดต่อทีมงานอย่างผมก็ได้นะครับผมก็วันนี้นะครับขออนุญาตส่งมอบรถให้พี่วาชิตก่อนนะครับผมก็วันหน้านะครับ ผมจะนำรถรุ่นอะไรนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าชมนะครับ ก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผมก็ขอตัวนะครับ ส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนนะครับผมก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับนายนะครับ เป็นทีมงานพี่จารึกนะครับ วันนี้นะครับมีส่งมอบรถยนต์นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ตัวนี้เป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวสีขาวนะครับ คันนี้นะครับได้ทำการนะครับ ติดตั้งตัวสกู๊ปหน้าทรงเตี้ยให้นะครับซึ่งเป็นตัวดำด้านตัดสีขาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์ให้นะครับ แต่ว่าตัว Front เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับพิเศษสุดคือจะเป็นตัวดำขอบแดงนะครับ แล้วก็ในไฟ แอล อี ดี เนี่ยเราติดตั้งให้นะครับเป็นสีเหลืองนะครับ กันชนด้านหน้าเนี่ยเราได้ทำการทำสีให้นะครับ เป็นตัวสีดำด้านให้นะครับ เพื่อให้ตัดกับตัวกระจังหน้านะครับ อ่า แล้วก็มาส่วนแล้วก็ต่อ แล้วก็มาต่อในสองตัวด้านบนนะครับ ซึ่งจะมีสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับ ติดตั้งให้นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีแถบสองแถบนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อเนี่ยเราติดตั้งซุ้มล้อขนาด หก นิ้วให้นะครับ เป็นตัวแบบมีหมุดนะครับผม นี่นะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อลายมาเวลนะครับ คันนี้ขอบ สิบหก นะครับ ยางเป็น Monster เอ ที สอง นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ดูดูแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มาต่อในส่วนของตัวลายสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นคำว่า Ranger นะครับ พร้อมโลโก้แดง Wildtrak นะครับ ตัวนี้ นี่ครับคันนี้นะครับ แต่งทรง Wildtrak เลยนะครับ นี่นะครับผม กันสาดนะครับ จากโรงงานนะเราติดตั้งให้นะครับ ตัว ราวหลังคาด้านบนนะครับ จะเป็นตัวสีเงินเหมือนตัว Wildtrak เลยนะครับ ตัวนี้นะครับฟิล์มนะครับ จะเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับ นี่นะครับ เป็นตัว หกสิบ บานหน้านะครับ บานข้าง แปดสิบ แล้วก็ตัวชุดครอบนะครับ ตัวนี้เป็นคำว่า Ranger เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นซึ่ง detail อ่า คอนเซ็ปต์ของงานตัวนี้คือจะเป็นตัวดำด้านทั้งหมดนะครับ นี่นะครับผม sport bar ด้านหลังนะครับ จะเป็นตัว sport bar แท้ของ Wildtrak เลยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาต่อในสองตัว กันชนท้ายบ้างครับคันนี้นะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยจะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับเราได้ติดตั้งกันชนท้ายให้นะครับผมตัวนี้ ในส่วนของด้านท้ายนะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยจะไม่มีตัวกันชนท้ายมาให้นะครับตัวนี้เราติดตั้งกันชนท้ายให้ด้วยนะครับพร้อมตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger ที่มีลาย monster อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ฝาท้ายปลายดาบเนี่ยเราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะครับผมคันนี้นะครับมีกล้องถอยด้วยนะครับด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปชมกล้องถอยในภายในกันนะครับภายในมีอะไรบ้างนะครับนี่จะเป็นภายในจอนะครับ Android ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะครับตัวนี้นะครับซึ่งจะสามารถนะครับเล่น YouTube นะครับ Google Map หรือว่า ไลน์ หรือว่า Facebook ได้เลยนะครับ ผ่านในจอตัวนี้เลยนะครับหรือว่าสามารถดูหนัง Netflix ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็นะครับกล้องถอยที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือเวลาเข้าเกียร์นะครับกล้องถอยจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม ตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวเส้นเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ระยะไม่เพี้ยนนะครับผมตัวนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับโดยรวมภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับผม